ราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะ ในเรื่องของการเงินการงานความรัก สุขภาพค่ะ โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อ่า ราศีท่านเวสนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะ เรามาดูในเรื่องของการเงิน ปัจจัยสำคัญของเราในปีนี้ โอ้โห เขาเรียกว่าจะได้ทิปพิเศษ ทิปพิเศษคือทำ ทำด้วยใจนะคะ แล้วก็จะได้ทิปพิเศษ มีคนสนับสนุน มีคนติดอกติดใจ ชาวราศีพิจิกนะ เขาเรียกว่าได้เงินจากเสน่หา โอเคนะ จบ <laughs> การเงินของชาวราศีพิจิกนี้ได้จากเสน่หานะคะทุกคน ก็อยู่ที่ว่าคุณจะให้ใครเสน่หาคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก อืม ถ้าสมมติคุณทำอาชีพสินค้าค้าขายบริการหรืออะไรอย่างไร เขาก็จะได้มาจากการ เอ่อ นี่เลย มาแบบ มาแบบเสน่หาสุดๆเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนี้อะขอดูระบบนิดนึง ราศีพิจิกการเงินชัดเจนมากว่ามาจากเสน่หา เสน่ห์เสน่ห์ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ <laughs> จบการเงิน เสน่หา ก็ถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลหรือเปล่านะชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียบร้ายอยู่เนาะอุ้ยอิจฉาไม่ต้องทำอะไรเยอะ <laughs> แค่มีเสน่ห์เออคนก็ให้ติปให้เพิ่มให้บวกนะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าคุณจะหาเงินในรูปแบบใดก็ตาม คุณจะได้ในด้านจากเสน่หาแบบนี้แสดงว่าคุณก็ต้องทำให้คนที่เขายอมจ่ายคุณเนี่ยนะ ด้วยแบบความเต็มอกเต็มใจ ความเปรมปรีปีดา ความบันเทิง ความสุขนั่นเอง เรามาดูการงานกันต่อเนื่องเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีพิจิก แหม่ เงินดีดี เงินดีมาก มันมีบางอย่างที่ชาวราศีพิจิกไม่ได้อยากจะทำหรอกนะ แต่ว่าก็ได้เพราะว่าเงินดี งานบริการอย่างชัดเจน สมมุติสินค้าเนี่ยขายแพงกว่าชาวบ้านเพราะอะไร เพราะบริการดี พูดเก่ง อาจจะมีแม่ยกพ่อยกเยอะ ดังนั้นชาวราศีพิจิกเอาเรื่องงาน อ่ะ เรื่องเรียนก่อนละกันสำหรับนักเรียนนะคะ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจทำ อืม ตั้งใจเรียนแล้วเดี๋ยวจะมีของขวัญ จะมีทิป จะมีอะไรแลกกับเกรดเองนะคะ <laughs> ตั้งใจนะ เออ มีของแลกเกรด สำหรับคนที่ทำงานขายสินค้า สินค้าของคุณอะแพง แต่มีคนซื้อเพราะว่าเขาติดใจ ติดใจในสิ่งที่คุณน่ะแบบพูดจาบริการนะคะ หรือถ้าใครขายบริด้านสิน เอ่อ ด้านบริการแล้วเนี่ย ก็ติดใจจะกลับมาแล้วกลับมาอีกให้ติปแล้วติปอีก อืม แต่แน่นอนค่ะมันก็เหนื่อย มันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ กว่าฉันจะแบบ บริการได้ขนาดนี้ คือประตูโชคเปิด ประตูก็เปิดแล้วนะคะ ก็คือคุณมาถูกทางแล้ว อะไรที่ได้เริ่มทำมาแล้วก็ขอให้ทำ รักษามาตรฐานของตัวเองต่อไป การเงินเยอะมาก เยอะเยอะ เยอะแบบ จะมีเศรษฐีมาเปย์คุณเลยนะคะ เศรษฐีอะค่ะ <laughs> ให้โดยเสน่หา อุ้ย อิจฉา <laughs> ได้เงินง่ายๆ อิจฉาเลย อ่ะ ความรัก ก็ ก็คือดวงการเงินการงานคือดีมากอะ ไม่ต้องอะไรซับซ้อนนะคะ อ่ะ เรามาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิก คนมีคู่กันก่อนนะคะ คนมีคู่คะ เนื่องจากเงินดีอะค่ะ แฟนอยากได้อะไรก็ได้อะเนาะ โอ้ย <laughs> คือแบบเงินดีมาก เขาเรียกว่าแฟนมีฐานะเลยทีเดียว จะเป็นครอบครัวคือมีเงินมี คือก็ทำงาน งานก็ทำอยากเที่ยวไหนก็ได้เที่ยว อยากกินอะไรก็ได้กิน เปย์ได้หมด คือรวยอะ <laughs> แฟนรวยเนี่ย ชาวราศีพิจิกคือค่อนข้างที่จะมีฐานะมากๆในปีนี้ อะ อะไรจะดีขนาดนั้น เงินก็ดี งานก็ดี คนมีคู่ก็ดี อ่ะ มาดูคนโสดกันหน่อย คนโสด คนโสดชาวราศีพิจิก อะไรระดับความรวยจะขนาดนี้เนี่ย อ่า คนโสดคะ ทำน้อยได้มาก นั่งนั่งนอนนอนทำก็ได้ตังค์แล้ว จริงๆเนี่ยที่โสดเพราะว่า แบบชอบ เอฟ ซี ไง มี เอฟ ซี ดีกว่า ยังไม่ ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน อะไรจะดีจะน่าอิจฉาอย่างนี้เนี่ย ฉันว่าราศีพิจิกนี่คือเลิศสุดนะจุดนี้นะ หนึ่งเลยคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้พบความรัก จากการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ อาจจะไปกินกาแฟร้านเดิม อ่ะ เปลี่ยนร้านหน่อย อาจจะได้ไปพบรักได้ ก็ขอให้เปลี่ยนสถานที่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเกณฑ์แบบพบรักเจอคนใหม่ๆได้เองนะ ส่วนในเรื่องของคนโสดก็คือ มีตังค์อะค่ะ <laughs> มีตังค์จะกินอะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ดูดีไปหมด ราศีมันจับ ก็อาจจะแบบว่าประกาศสละโสดในปีนี้ก็ได้ เราจะเดินตามรอยท่านเจียเหรอคะ <laughs> โสดและรวยมาก อ่ะ โชคลาภ ราศีพิจิกผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าระดับความน่าอิจฉาเนี่ย ทั้งความรวยความมีเงินปีนี้คือเลิศสุด อ่า เรามาดูโชคลาภกันต่อ โอ้ย โชคลาภก็มี โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น โชคลาภ คือปีนี้สำหรับชาวราศีพิจิก โชคลาภมาจากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย โชคลาภมาแบบเต็มๆ อืม คุณจะเป็นคนเด่นคนดัง คนที่แบบว่าเป็นที่รู้จัก มีโชคจากการได้เสน่หา การเงินได้มาโดยเสน่หา มีโชคลาภ การเดินทางไปมูต่างที่ไกลๆ ต้องต่างประเทศด้วยนะ ความมุ่งมั่นมุมานะของคุณ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมา ไปลาวเหรอคะ <laughs> ไปมูที่ไหนเนี่ย โอ้โห เฮงมากเลยนะ มีตังดูดกาแฟ ได้ก็โอเคแล้ว <laughs> อ่ะ ราศีพิจิกไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าดวงดีมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน ดีดี ได้เดินทางไปต่างประเทศ โอ้โห ดวงคนรวย ดวงคนเฮงนะคะ แต่ราศีพิจิกเนี่ยก็นั่นแหละ ด้วยความที่มีเยอะ ก็ ก็ไม่ได้มีใครเบียดเบียนด้วยนะ เพราะว่าชาวราศีพิจิกเขารู้ทันหมดแหละ <laughs> เขาจะใช้เงินไปกับความต้องการของตัวเองก่อนนะคะ สำหรับปีนี้